เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ สี่สิบแปด โดยมีนายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย อุปนายกสภาสถาบัน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กนกวรรณ สุวรรณปฏิกรณ์ อธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จขึ้นชั้น แปด อาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบัน ครั้งที่ สี่สิบแปด โดยมีระเบียบวาระพิจารณาอาทิ รายงานผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบัน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนการพัฒนาระบบบริหารจัดการองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การขออนุมัติการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษา หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก การขออนุมัติผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาวิชาการพยาบาลสาธารณภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ได้ยกฐานะจากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทย ตามพระราชบัญญัติ สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้เป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาลและอยู่ภายใต้การดูแลอุปถัมภ์ของสภากาชาดไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษา วิจัยส่งเสริม และพัฒนาวิชาการ และวิชาชีพชั้นสูงด้านการพยาบาล ตลอดจนศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม และทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตามพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษา ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของสภากาชาดไทย เพื่อประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมซึ่งนำไปสู่การพัฒนาประเทศ